ทำใจให้สบายก่อนแล้วก็น่าจะรอ short นะ พี่ต้าจำได้นะว่าเราน่าจะจบแถวโซน
จำได้ค่ะอาจารย์
4,400 ก็ใกล้เคียงทั้งสิ่งที่เราคาดการไว้ ใกล้เคียงของทางเทคนิคนะใกล้เคียงทั้ง สัญญาณของความโลภที่เกิดจากแท่งเทียน ใน1สัปดาห์นะครับ สัญญาณของการ super overbought ที่เกิดขึ้นทุกครั้งและสุดท้ายมักตามด้วยการจบรอบของการขึ้นนะ แต่เรามักจะใช้กติกาของพวกเราว่ามันไม่จบเราจบแท่งแห่งความโลภคือแท่งนี้ฮะ ใครเห็นการขึ้นแรงๆใน1สัปดาห์เนี่ยในเวลาสั้นๆมันจะเป็นแรงกระตุ้น ให้เราเกิดความโลภ คนพวกนี้มักจะเป็นคนที่ ไม่ได้ซื้อมาจากข้างล่างครับการซื้อทองคำที่ดีไปถึงฝั่งรองที่ดีหรือทองคำแท่งที่ดีก็คือต้องรอมาจากตอนที่มันน่ากลัวเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดเหมือนกันเนี่ยก็แปลว่าเราก็จะเริ่มวัดจากตรงนี้ มันก็จะน่าจะจบไปแล้วนะฮะเหมือนกับว่ามันสุดตามเป้าหมายราคาของเราแล้วนะแต่ที่มันจะไม่จบก็คือ ความอยากได้ของเราเนี่ยมันจะไม่จบ
อาจารย์คะทองคำใกล้พีคหรือยังคะขึ้นแบบไม่หยุดเลยค่ะอาจารย์คะ
เรามาจาก 3,270 แล้วพีคหรือยังพีคแปลว่าภูเขาไปว่ายอดดอยใช่ไหมฮะ สำหรับเราอะ เราว่าพีคแล้วนะ แล้วเราก็ปิดไปหมดแล้วนะครับทั้ง QIQP นะครับทั้งคนที่เรียน หลักสูตร System Tape 4+1 ก็ทุกคนก็ปิดหมดแล้ววันนี้ ปิด long หมดแล้ว
ปิดคือปิด position long
ใช่ที่ long มาก็คือ short close เราก็ยังไม่ short นะ ไปใช้ตังก่อน ก็ได้มา1,000 เหรียญก็ใช้ตังก่อนนะ ทำใจให้สบายก่อนแล้วก็น่าจะรอ short นะ แต่ยังไม่ short short เมื่อแพ้ ตอน long มาเราไม่ได้ long ที่ต่ำสุดนะครับต่ำสุดของรอบนี้คือ 3,150 นะ เรา long สูงกว่าที่ต่ำสุด ก็เรียก C running correction 3272 นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งเลยครับก็วิ่งมาถึงตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเหตุผลต่างๆนานามากล่าวอ้างนะฮะ ว่าจะไปนะครับ 4,000 แต่เราคุยกับกีตาร์ตอนนั้นเรามองที่ 4,400 นะกีตาร์จำได้นะว่าเราน่าจะจบแถวโซน
จำได้ค่ะอาจารย์
4,400 ก็ใกล้เคียงทั้งสิ่งที่เราคาดการไว้ ใกล้เคียงของทางเทคนิคนะใกล้เคียงทั้ง สัญญาณของความโลภที่เกิดจากแท่งเทียน ใน1สัปดาห์นะครับ สัญญาณของการ super overbought ที่เกิดขึ้นทุกครั้งและสุดท้ายมักตามด้วยการจบรอบของการขึ้นนะ มาพร้อมหมดเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะลงนะครับ แต่เรามักจะใช้กติกาของพวกเราว่ามันไม่จบเราจบ ไม่เกี่ยวมันจบหรือเปล่าแต่เราจบก็คือจบนะฮะ แชร์ให้ดูแล้วนะครับว่าแท่งแห่งความโลภคือแท่งนี้ฮะ ใครเห็นการขึ้นแรงๆใน1สัปดาห์เนี่ยในเวลาสั้นๆมันจะเป็นแรงกระตุ้น ให้เราเกิดความโลภ คนพวกนี้มักจะเป็นคนที่ ไม่ได้ซื้อมาจากข้างล่างครับ <coughs> นะครับ การซื้อทองคำที่ดีไปถึงฝั่งรองที่ดีหรือทองคำแท่งที่ดีก็คือต้องรอมาจากตอนที่มันน่ากลัวแถวนี้มันน่ากลัวนะครับ น่ากลัวเรื่องอะไรเรื่องราคาที่มันไม่ขึ้น นะ ราคานี้ไม่ขึ้นนะก็เรียกรูปแบบนี้เป็นรูปของสามเหลี่ยมนะรูปของสามเหลี่ยมนะ มันจะขึ้นต่ออยู่แต่ในการขึ้นแต่ละขยักของมันนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการจบในแต่ละรอบของมันนะฮะ ตาม cycle แต่ละ cycle นะครับ เนี่ย cycle นี้จบ cycle นี้จบตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็มันก็ จริงๆต้ามันหาได้หมดนะแต่มันต้องนับขึ้นในเว็บให้ถูกมันก็จะหาได้หมด นะครับว่า ตรงเนี้ยเกิดได้ยังไง นะฮะ นะครับ ตรงนี้เกิดได้ยังไง นะครับ ก็ดูแบบง่ายๆนะฮะ การจบตรงนี้ก็คือเป็นความกว้างความสูงของคลื่นที่ขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แปลว่าแล้วการจบตรงนี้แล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยจบพอดีไหมเนี่ย คือความกว้างเนี่ยคือความสูงของเนี่ย ของ cycle นี้เนี่ย cycle นี้เนี่ย ขึ้นมาแล้วก็1 2 3 4 5จบนะครับ ก็จะมาจบตรงนี้แล้วก็จะมีการ correct ปรับฐานใหญ่เนี่ย นะครับเวลาวัดเราวัดอย่างนี้นะจากจุดต่ำสุดอันนี้ก็จบตรงนี้ 3,500 เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดเหมือนกันเนี่ยก็แปลว่าเราก็จะเริ่มวัดจากตรงนี้ มันก็จะน่าจะจบไปแล้วนะฮะหรือตรงที่ตัดตรงนี้นะตรงที่เบรกตรงนี้ นะครับก็จะประมาณนี้3 4364นี่เป็นการวัดจากจุดที่มัน
ค่ะ
ซึ่งถือว่า โทษนะฮะเน็ตมันหลุดนะฮะ เหมือนกับว่ามันสุดตามเป้าหมายราคาของเราแล้วนะฮะพร้อมกับอะไรเดี๋ยวดูต่อนะฮะ แต่ที่มันจะไม่จบก็คือ ความอยากได้ของเราเนี่ยมันจะไม่จบนะ ความอยากได้ของมนุษย์เนี่ยมันจะไม่จบซึ่ง ภาษาพระเขาเรียกว่าความโลภนะฮะ ความโลภมันเป็นตัวกระตุ้นให้คนอยากทำนู่นทำนี่นะฮะ แต่นี่มันโลภให้อยากได้โดยไม่ได้ทำอะไรนะเอาเงินไปซื้อ แต่ไม่ใช่ทองคำแท่งนะครับทองคำอันนี้ก็คือ ทองคำที่เราเล่นเป็น Gold Future เป็นการพนัน
ค่ะ
มันเลทเนี่ยประมาณ20เท่าสำหรับ GO แล้วก็ บางตัวก็จะเป็น40 leverage 40เท่า แปลว่าการที่มันขึ้นมา 1,000 เหรียญเนี่ยที่เราลองมาเนี่ย นะครับ เมื่อมันมีแท่งเทียนแท่งยาวๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังเหมือนไม่มีแท่งเทียนแท่งเนี้ยแท่งยาวๆมากนะฮะ ซึ่งอยู่ห่างจากแนวรับ นะอย่างตรงนี้เราเห็นว่าเนี่ยมันขึ้นมาแล้วอยู่ห่างจากแนวรับนะครับ 3,500 นะครับแนวรับอยู่ 3,100 ประมาณ400 เหรียญเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็จะเกิดการปรับฐานก็คือจากการ take profit รอบใหญ่ๆนะครับของคนที่กำไรเยอะๆ ใครกำไรเยอะก็คนที่มาจากข้างล่างนี่นะครับ มาจากข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วทุกครั้งก็จะมีข่าวสาร มาบอกเราว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราต้องกลับไปย้อนดูว่าดอยเนี้ย ข่าวดีคืออะไรแต่ละดอยเนี่ยนะฮะแต่ละดอยเลยนะฮะก็จะมีข่าวดี ตลอดที่เกี่ยวกับการแล้วก็จะมีการให้เป้าตลอดนะฮะ เราก็จะพูดถึงสิ่งที่เคยพูดไว้อย่างบางคนพูดบอกว่าเนี่ยโกลแมนแซกเคยให้เมื่อ4 ปีที่แล้วว่าทองคำจะขึ้นมาแถว 4,400 โคตรเก่งเลยนะฮะแต่พอพูดวันนี้นะวันนั้นก็ไม่มีหลักฐานมาพูดว่าพูดเมื่อไหร่นะฮะ ตอนนี้โกลแมนแซกก็ให้ไปที่ 4,900 แต่ตอนที่
4,900
2,000 โกลแมนแซกก็ไม่เคยพูดว่าจะขึ้นมา ตอนที่มันอยู่ 3,000 นะ แต่เราคุยกับพี่ต้าว่ามันน่าจะจบแถว 4,400 ใช่ไหมฮะ แปลว่าไม่ได้เป๊ะนะก็คือเราก็บอกว่าเรามากันแถวนี้ เราก็จบ นะครับเราต้องซื้อให้เสร็จนะ3433พี่ต้าจำได้ไหมครับมันเป็นเชิงกลยุทธ์หมดเลยฮะมันไม่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของราคานะฮะ มันไม่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิด มันเกี่ยวข้องกับว่าเล่นแล้วได้กำไรไหม เราได้กำไรไหม นะครับ แล้วเราจะหยุดความโลภของเราได้ยังไง นะครับแต่ใช้ทำนายแบบหมอดูก็บอกว่า สัปดาห์หน้าคอยดูสิ ที่บอกไว้ มันจะถูกไหม นะครับเพราะมันลงยากครับด้วยการไร้โดยความโลภของคนเนี่ย เชื่อว่าตอนนี้ในห้างทุกห้างที่ขายทองนะคนเข้าแถวตึมเลย นะครับ แล้วถามว่าคนที่ไปซื้อทองเนี่ยตอนที่มันอยู่ 3,200 เนี่ยคุณไปเข้าแถวซื้อไหม ไม่ได้เข้าแถวซื้อทำไมคุณมาเข้าแถวซื้อหลังจากที่ เราพูดกันเมื่อกี้มันวันที่ประมาณ2 เดือนกว่านะ ทองมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถึงว่าถ้าเป็นทองคำแท่งเนี่ย มันก็ขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
1,000 เหรียญ นะครับ ทำไมคุณไม่ซื้อก่อนที่มันขึ้น 1,000 เหรียญล่ะ 30,000 อ่ะทำไมคุณมาซื้อวันนี้อ่ะ มันเป็นกระแสของ ใครที่ไปซื้อทองคำแท่งเป็นแท่งๆเนี่ย คือเป็นคนที่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าซื้อในแอปเป๋าตังก็ได้ไม่ต้องไปอ่ะเข้าใจไหมฮะ หรือจะซื้อ Go นะฮะ Go 19 ก็ได้ที่เป็น DR ไม่ต้องไปเข้าแถวอ่ะ ทำไมต้องไปเข้าแถวอ่ะมันทองเดียวกัน Go US 19 ก็ได้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นทองคำเหมือนกันนะครับ Go US 19 เนี่ยนะฮะ ก็ซื้อที่นี่ก็ได้นะฮะไม่ต้องไปเข้าแถวซื้อทองหรอกเพราะนั้นคนที่ไปเข้าแถวซื้อทองคำแท่งเป็นใคร ต้องบอกเลยว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องทองคำเลย นะครับเพราะว่าคุณซื้อทองคำแท่งเพื่อถ้าคุณแห่แบบนี้คุณต้องคิดแล้วว่ามันต้องเกิดสงครามอะ ทองคำแท่งมันเป็นสิ่งที่เขาเคยพูดกันมาว่าถ้าเกิดสงครามเนี่ยมันสามารถจะไปใช้จ่ายยามลำบากได้ไปซื้อของได้นะฮะ แต่ถามว่าคุณไปซื้อทองคำแท่งกันเนี่ย จนแน่นไปหมดเนี่ย คุณคิดว่าจะเกิดสงครามเหรอเปล่าหรอก คุณโลภ นะครับ คนโลภแปลว่าคนที่อยากได้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ยก็เรียกคนโลภนะครับ แต่เราถามว่าเราโลภไหม เราซื้อตอนกลัวนะ อันนี้ถ้าใครเข้ามาฟังเลยครับแล้วก็ แล้วจำได้นะครับว่าอาจารย์แนะนำให้ซื้อที่3272นะ ช่วยพิมพ์9มาด้วยครับเพื่อยืนยันว่า เราซื้อตอนที่มันกลัว เราไม่ได้ลองตอนที่มันโลภ นะครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าให้เป็นความรู้นะคะ เป็นวิทยาทานเป็นกรณีศึกษานะคะ จุดที่อาจารย์แนะนำซื้อตอนนั้นตรง 3272 3433 เนี่ย กลยุทธ์ของอาจารย์คืออะไรคะอาจารย์คะ
อันที่หนึ่งเราดูก่อนว่ามันเป็นการปรับฐานก่อนเพราะถ้ามันจะลงอ่ะมันจะต้องหลุด ไอ้ตรง10 วีคเนี่ยลงไปละนะฮะแต่การที่มันเลี้ยงอยู่นะฮะ มันคือการ correction แล้วมันพอดได้ว่าเลข1ครับ มันมี5ครับอันนี้เป็น3ครับแล้วมันก็มี4แล้วก็จะมี5อีกฮะ คือมันใช้หลายทฤษฎี มา เราบอกเลยนะครับเราไม่เคยฟังเรื่องเลยว่าทองคืออะไรนะฮะเรารู้อย่างเดียวว่า มันก็เป็นการ เสื่อมค่าของเงิน fiat นะครับเป็นความเชื่อของมนุษย์นะฮะว่ามัน hedging กับ การเสื่อมค่าของเงิน fiat ทุกสกุลได้ก็คือทองคำเพราะว่าอะไรเพราะว่ามนุษย์จับมันไปใส่ไว้เป็นโลหะเดียวที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศ นะครับที่สามารถพิมพ์มาเป็นเงินของประเทศนั้นได้คำว่าทุนสำรองระหว่างประเทศแสดงว่าสามารถพิมพ์เงินของประเทศนั้นน่ะถ้าใครมีทองคำอยู่พิมพ์เงินออกมาใช้ได้นะมันแปลว่าเป็นนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ยต้องเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศก่อนถึงจะถือเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ ถึงจะพิมพ์เงินออกมาได้นะฮะ นะครับอันนี้ก็ แปลว่าอะไรแปลว่าเราก็รู้ว่านะครับ อันที่หนึ่งมันเป็นการปรับฐานแล้ว สัญญาณมันอยู่ที่ต่ำ นะครับ แปลว่าสัญญาณ ในระยะ time frame day เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆโซน30นะครับ เขาเรียกโซนใกล้ๆโซน oversold หรือต่ำกว่าโซน50นะฮะ แล้วทุกครั้งที่มันอยู่เหนือโซน70มากๆนะฮะ80 90ก็เรียก super overbought นะฮะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นสัญญาณ นะครับ แล้วช่วงท้ายๆก่อนมันจะจบนะสมมติอันนี้ช่วงท้ายๆก่อนมันจบอ่ะมันจะมีแท่งเทียนที่ยาวมากมันเป็นความโลภในระยะเวลากระชิด ใกล้ๆกันของคนส่วนใหญ่ ที่แห่เข้าไปซื้อ
ค่ะ
เขาเรียกโฟโม่พร้อมๆกัน ซึ่งคนพวกนี้ เรารู้ว่าไม่ใช่เรา หรือกลุ่มพวกเรานะฮะกลุ่มพวกเราถ้าฟังอยู่นะครับพิมพ์9นะฮะ เราไม่ซื้อแน่นอน นะครับ
อืม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ